สวัสดีและทักทายแฟนๆคอบอลชาวลูกหนังที่ติดตามคลิปการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ดกันในทุกวันนะครับ และในวันนี้เราก็กลับมาพบกันเช่นเคยกับคลิปการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ด ซึ่งในวันนี้ครับกับโปรแกรมการวิเคราะห์และคู่ชี้ชัดคู่เด็ดๆดังๆสองคู่ที่ผมจะมีมาฝากกันประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในวันนี้ก็จะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกในช่วงกลางสัปดาห์ครับ ซึ่งทีมยักษ์ใหญ่ก็จะลงสนามกันอย่างคับคั่งแต่ในวันนี้สองคู่ที่น่าสนใจผมก็เลือกมาฝากกันนั้นจะเป็นเกมที่ทางฝั่งของสเปอร์ก็จะต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งในเกมคู่นี้ก็จะลงสนามกันในเวลาตีสองครึ่งตามเวลาบ้านเราครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นเกมของจ่าฝูงอย่างทัพหงแดงลิเวอร์พูลที่พวกเขาก็จะเปิดสนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนของทัพสาริกาดงนิวคาสเซิล และในส่วนของทิศทางสถิติผลงานพร้อมกับแนวทางการวิเคราะห์ของผมในวันนี้จะออกไปทางไหนนั้นเราก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันไปพร้อมกันเลยครับ สำหรับเกมคู่แรกเราก็จะไปดูกันที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมกันก่อนนะครับ โดยที่ในเกมนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านไก่เดทองสเปอร์ก็จะต้องรับการมาเยือนของทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ และสำหรับราคาแฮนดิแคปไม้กั้นก่อนเกมที่มา ในเกมนี้เรทราคาแรกก็เปิดมาที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ สำหรับคู่นี้แม้ว่าชื่อชั้นอาจจะพอมีความใกล้เคียงกันอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูผลงานฤดูกาลนี้แม้ว่าทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็อาจจะทำผลงานหลุดฟอร์มอยู่บ่อยครั้งก็จริง แต่ถ้าหากว่าใช้เทียบกับทางฝั่งเจ้าบ้านแล้วก็ดูเหมือนว่าผลงานของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังคงดีกว่าทางฝั่งของสเปอร์อยู่ครับ เพราะจากอันดับตารางคะแนนในตอนนี้ทางฝั่งของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาก็รั้งอยู่อันดับที่สี่และก็เก็บมาได้ทั้งหมดสี่สิบสี่คะแนน ส่วนทางด้านฝั่งฝั่งเจ้าบ้านสเปอร์ครับผลงานจากการลงสนามไปทั้งหมด ยี่สิบหก เกมก็เก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ สิบ เกมแล้วก็แพ้ไปถึง สิบสาม เกม ก็เลยทำให้ในตอนนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านสเปอร์ก็ยังคงรั้งอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางแล้วก็เก็บมาได้ทั้งหมด สามสิบสาม คะแนนครับ แล้วถ้าเราจะมาดูผลงานในการเจอกันของทั้งสองทีมในช่วง สิบ เกมหลัง สถิติผลงานที่ออกมาก็ถือว่าน่าแปลกใจอยู่ไม่น้อยนะครับ เพราะจาก สิบ ครั้งที่เจอกันผลงานก็เป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านสเปอร์ที่ก็เคยเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ถึง ห้า ครั้งแล้วทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เคยเอาชนะสเปอร์ไปได้เพียงแค่ สี่ ครั้งที่เจอกัน แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูผลงานในเกมพรีเมียร์ลีกที่ทางฝั่งของสเปอร์ได้เล่นในถิ่นของพวกเขาแล้วต้องเจอกับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้น เชื่อหรือไม่ครับว่า ห้า ครั้งหลังสุดสเปอร์ก็ยังเป็นฝ่ายเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ถึง สี่ ครั้งและพวกเขาก็แพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับในเกมนั้นล่าสุดที่คู่เจอกัน ก็กลับกลายเป็นทางฝั่งของสเปอร์ครับที่พวกเขาก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านพ่ายกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปที่สกอร์ สองประตูต่อศูนย์ แล้วถ้าเราจะมาดูผลงานในช่วง ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านสเปอร์ พวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง สาม เกม แล้วก็มีเกมที่แพ้ไป สอง เกมในนัดเยือนให้กับทางฝั่งของลิเวอร์พูลกับแอสตันวิลล่าเท่านั้น โดยที่ผลงาน สอง เกมล่าสุดครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านก็ยังสามารถเก็บมาได้ถึง หก คะแนน จากการเปิดบ้านเอาชนะทัพผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้ที่สกอร์ หนึ่งประตูศูนย์ ก่อนที่ในเกมนัดล่าสุดครับ จะบุกไปเอาชนะทัพม้าขาวอิปสวิชทาวน์ทีมในท้ายตารางมาถึงสกอร์ สี่ประตูหนึ่ง ส่วนผลงานของทางฝั่งผู้มาเยือนทัพเรือใบสีฟ้าในตอนนี้ ผลงานจากในช่วง ห้า เกมหลังสุดครับ ทางฝั่งทีมเยือนก็เก็บชนะมาได้เพียงแค่ สอง เกม และพวกเขาก็ยังแพ้ไปถึง สาม เกมด้วยกัน แต่ถ้าว่าถ้าเราจะมาเจาะลึกเกมที่ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องแพ้นั้น ทีมที่พวกเขาเจอในช่วงนี้ก็มักจะเป็นทีมในระดับเดียวกันทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดหรือทางฝั่งของหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ โดยที่ผลงานใน สอง เกมหลังสุด ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีเกมที่บุกไปแพ้กับทางฝั่งของทัพราชาชุดขาวเรอัลมาดริดมาที่สกอร์ หนึ่งประตูสาม ก่อนที่ในเกมนัดล่าสุดครับ พวกเขาก็เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้กับทางฝั่งของจ่าฝูงอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลไปที่สกอร์ ศูนย์ประตูต่อสอง แล้วถ้าหากเราจะมาดูสถิติผลงานในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังแล้ว เชื่อหรือไม่ครับว่าในครั้งเก่าๆกับเกมทั้งสองทีมเคยลงเล่นที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นั้น ฝ่ายที่มักจะทำผลงานได้ดีกับเกมที่เปิดมาในราคาเรทนี้ก็จะเป็นทางฝั่งของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เพราะจากในเกมทุกถ้วยทุกรายการในครั้งเก่าๆ ทางฝั่งของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังเคยทำผลงานกินราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนมาได้แล้วถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แถมยังไม่พอครับ ถ้าหากว่าเราจะมานับเฉพาะในเกมพรีเมียร์ลีก ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังเคยทำผลงานกินราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนกับเรทราคานี้มาได้แล้วถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราขยับมาดู line up เซตตัวจริงของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านไก่เดือยทองสเปอร์ พวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูครับก็จะออกสตาร์ทโดยทางด้านกูเยลโม วิคาริโอ ปราการหลังสี่ตัวในนัดนี้ก็จะประกอบไปด้วย เปโดบอโร เบนเดวี เควินดานโซ และทางด้านเชสเปน คู่กองกลางแนวรับครับ ในนัดนี้พวกเขาก็ใช้งานทางด้านโรดิโกเบนตานคูยืนคู่กับปาปซา สามแนวรุกตัวบนครับ ก็จะเป็นเดยานคูลูเซฟสกี้ ซอนเฮงมิน และเบรนแนนจอห์นสัน ส่วนหน้าเป้าครับ พวกเขาก็เลือกใช้งานให้ทางด้านมาติสเตลยืนเป็นศูนย์หน้าตัวจบสกอร์ในเกมนัดนี้ ส่วนทางด้านฟากฝั่งทีมเยือนทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ผู้รักษาประตูก็ยังคงเป็นทางด้านเอเดอร์ซอนโมราเอส สี่แนวรับก็จะประกอบไปด้วย อับดุลโคดีคูซานอฟ รูเบนดิอาส นาธานอาเก้ และจัสโกกวาดิโอน มิดฟิลด์แนวรับก็จะเลือกใช้งานนิโก้กอซาเลสปักหลักอยู่คนเดียวเลยครับ ส่วนสี่มิดฟิลด์ตัวปั้นเกมในนัดนี้ก็จะมีทั้ง ซาวินโย เชเรมี่โดกู แบร์นาโดซิวา และโอมามามูส ส่วนหน้าเป้าครับ พวกเขาจะเลือกใช้งานฟิลโฟเดนยืนเป็นตำแหน่งหน้าเป้า false nine ในเกมนัดนี้ สำหรับเรทราคาแฮนดิแคปในเกมคู่นี้ จากเรทราคาแรกก็เปิดให้ทางฝั่งทีมเยือนเหนือกว่าอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ แต่ในตอนนี้กระแสในราคาแฮนดิแคปเอเชียก็ได้มีการปรับตัวลดลง หรือเหลืออยู่เพียงแค่ราคาครึ่งลูกเท่านั้น แถมยังไม่พอครับ กับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ ก็ยังคงมีการเอียงไปทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านสเปอร์แทบทั้งหมดในทุกสำนัก และนี่เองครับก็น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่เห็นได้ชัด หลังจากที่ทางฝั่งของทีมเยือนทัพเรือใบสีฟ้า ที่พวกเขาก็เพิ่งจะแพ้กับจ่าฝูงอย่างหงแดงลิเวอร์พูลมาหมาดถึงสกอร์สองประตูศูนย์ แล้วถ้าหากว่าเราจะไปย้อนดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านในช่วงก่อน ก็ต้องยอมรับนะครับว่าผลงานของสเปอร์ก็ยังคงลุ่มๆดอนๆอยู่ แต่พอมาในช่วงนี้ครับ ฟอร์มของสเปอร์ก็เริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้ว หลังจากที่พวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้สองเกมในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา และพอกับกระแสที่ออกมา มันก็ยังได้เทไปในฝั่งของทางด้านเจ้าบ้าน มันก็เลยทำให้ในเกมนี้ ผมก็ยังคงมองได้ว่า โอกาสที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านสเปอร์จะเก็บสามคะแนนในรัง เพื่อย้ำชัยในการเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อีกครั้งนั้น ก็มีโอกาสสูงเลยครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ อยู่สเปอร์เจอชัย เรามาต่อกันที่เกมคู่ที่สองกับเกมที่สนามแอนฟิลด์กันนะครับ ซึ่งในนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านทีมจ่าฝูงอย่างทัพหงแดงลิเวอร์พูลก็จะต้องรับการมาเยือนของทัพสาริกาดงนิวคาสเซิลทีมอันดับที่ห้าของตาราง และกับเรทราคาแฮนดิแคปไม่กั้นก่อนเกมในคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า ครับ และถึงแม้ในตอนนี้ทัพหงแดงลิเวอร์พูลพวกเขาก็อาจจะนำเป็นจ่าฝูงของตาราง โดยก็มีคะแนนทีมรองจ่าฝูงอย่างทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลอยู่ถึง สิบเอ็ด คะแนนก็จริงนะครับ แต่ถ้าหากเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาในเรทราคาแรกในเกมนัดนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว เพราะถ้าหากเราจะมาลองย้อนดูสถิติผลงานเก่าๆ ก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านก็จะไม่ค่อยถูกโฉลกกับเรทราคาที่เปิดมาให้เท่าไหร่นะครับ เพราะจากสถิติในทุกถ้วยทุกรายการในตอนนี้ ทั้งสองทีมก็อาจจะเคยทำผลงานกินราคาทางกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน แต่ถ้าหากเราจะมาเจาะดูเฉพาะผลงานในเกมพรีเมียร์ลีก สถิติผลงานที่ออกมาก็กลับกลายเป็นทางฝั่งของทีมเยือนนิวคาสเซิลนะครับ ที่พวกเขาก็เคยทำผลงานให้ทางฝั่งของนักลงทุนได้มากกว่า เพราะจากสถิติที่ออกมาทั้งหมดในเกมที่ทางฝั่งของนิวคาสเซิลถูกมองว่าเป็นรองอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า นั้น ผลงานที่พวกเขาทำได้ทางฝั่งของนิวคาสเซิลก็เคยทำผลงานกินราคาทางกำไรให้กับนักลงทุนมาได้แล้วถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่กลับกันครับในเกมที่ทางฝั่งเจ้าบ้านทัพหงแดงลิเวอร์พูลเคยถูกยกให้ไปต่อทางฝั่งทีมเยือนอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า นั้น จากสถิติที่ออกมาพวกเขาก็ยังเคยทำผลงานกินราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนมาได้เพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูผลงานในช่วง ห้า เกมของทั้งสองทีมในตอนนี้นะครับ แม้ว่าในช่วง ห้า เกมทางฝั่งของเจ้าบ้านทัพหงแดงลิเวอร์พูลพวกเขาก็อาจจะมีเกมที่แพ้กับทางด้านพรีมาร์ออกกายไปเพียงแค่เกมเดียว แต่ทว่าผลงานที่เหลืออีก สี่ เกมครับทางฝั่งของเจ้าถิ่นก็เก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ สอง เกม และพวกเขาก็มีเกมที่เสมอให้ทั้งเอเวอร์ตันและแอสตันวิลล่า โดยที่ผลงานในเกมนัดล่าสุดครับทางฝั่งของลิเวอร์พูลก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ถึงถิ่นที่สกอร์สองประตูศูนย์ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าผลงานในช่วง ห้า เกมทางฝั่งของเจ้าถิ่นก็อาจจะเก็บมาได้ทั้งหมดถึง แปด คะแนน แต่ทว่าผลงานในการทำเงินนั้นทางฝั่งของเจ้าถิ่นก็ทำผลงานกินราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนมาได้เพียงแค่เกมเดียวและพวกเขาก็ยังทำให้นักลงทุนเจ๊งราคาไปถึง สี่ เกมด้วยกันครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลเองครับผลงานจากในช่วง ห้า เกมหลังสุดพวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง สาม เกม แล้วก็มีเกมที่บุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งเกม แล้วก็เปิดบ้านแพ้กับฟูแล่มไปอีกหนึ่งเกมครับส่วนในผลงานที่เหลือก็ยังคงมีเกมคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศที่ทางฝั่งของนิวคาสเซิลที่เป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลมาได้ที่สกอร์สองประตูศูนย์ เกมต่อมาก็บุกไปเอาชนะเบอร์มิงแฮมซิตี้มาในเกม เอฟ เอ คัพมาได้อีกที่สกอร์สามประตูสอง และผลงานในเกมนัดล่าสุดครับทางฝั่งของทางด้านทีมเยือนก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ที่สกอร์สี่ประตูสาม แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าผลงานของนิวคาสเซิลจะทำได้ดีกว่าทางฝั่งทางด้านเจ้าถิ่น แต่ทว่าผลงานในการทำเงินทำกำไรนั้น ทางฝั่งของทีมเยือนก็ยังเคยทำผลงานกินราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนมาได้เพียงแค่สองเกมและพวกเขาก็จะทำให้นักลงทุนเจ๊งราคาไปถึงสามเกมด้วยกันครับ แล้วถ้าหากเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับ ผลงานจากการเจอกันทั้งหมด สิบ ครั้ง เชื่อเลยไหมครับว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านทัพหงแดงก็ยังไม่เคยแพ้กับนิวคาสเซิลมาเลยแม้แต่เกมเดียว โดยผลงานทั้งหมดก็เป็นเกมที่ทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านหงแดงลิเวอร์พูลก็ยังเคยเอาชนะทีมเยือนนิวคาสเซิลไปได้ถึง เจ็ด เกม และทั้งสองทีมก็ยังมีเกมที่เคยเสมอกันไปอีก สาม เกมด้วยกันครับ แต่ทว่าผลงานในการเจอกันในเกมนั้นล่าสุดนั้น ลิเวอร์พูลก็กลับทำได้เพียงแค่บุกไปเจ๊าให้กับทางฝั่งของนิวคาสเซิลไปที่สกอร์สามประตูต่อสาม เราสลับมาดู line up เซตตัวจริงของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ครับทางฝั่งเจ้าบ้านพวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ยังคงใช้งานทางด้านอาริซงเบเกอร์ ปราการหลัง สี่ ตัวก็จะประกอบไปด้วยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน อิบราฮิมาโกนาเต้ เวอร์จิลฟันไดและทางด้านคอสตามิกาสซิมิกาสในส่วนของคู่มิดฟิลด์ตัวรับในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านก็จะเลือกใช้งานอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ยืนคู่กับทางด้านไรอันกาเวนแบก สามมิดฟิลด์ตัวรุกครับในเกมนัดนี้ก็จะเลือกใช้งานโคดี้กาโป โดมินิกสโบสไลและทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลา ส่วนหน้าเป้าครับลุยดิอาสจะได้ลงสนามออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริง เราสลับมาดูทางด้าน line-up ของทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ก็คาดการณ์ว่าพวกเขาก็จะทัพมาระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูครับก็จะเป็นทางด้านนิกโป๊ป ปราการหลังสี่ตัวในนัดนี้ก็จะประกอบไปด้วยติโนริฟราเมโต ฟาเบียนแชร์ แดนเบิร์นและลูอิสฮอลสามมิดฟิลด์ในแดนกลางครับในเกมนัดนี้ก็จะเลือกใช้งานบรูโน่กิมาราย ซานโดโตนาลีและลูอิสไมลีส่วนสามแนวรุกตัวบนในนัดนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของ จาคอบเมอร์ฟี่อเล็กซานเดอร์อิซักและแอนโทนีกอร์ดอน แล้วถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปเอเชียที่ให้มาในตอนนี้ครับ บางกระแสบางสำนักก็ได้มีการปรับตัวลดลงมาเหลือเพียงแค่ราคาหนึ่งลูกในตอนนี้ และแม้ว่ากระแสในฝั่งต่างประเทศกับเรทราคาหนึ่งคูณสองก็อาจจะมีกระแสการปรับตัวที่ผันผวนอยู่บ้างก็ตามครับ แต่ถ้าเราจะมาดูจากภาพรวมทั้งหมดกระแสในตอนนี้ก็ยังได้มีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านทัพหงแดงลิเวอร์พูลมากกว่าอยู่ ซึ่งในเกมนี้ก็คาดการณ์ว่ากับการที่ได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองกับสถานการณ์ที่ไม่ค่อยน่าจะเป็นห่วงเท่าไหร่ หลังจากที่ก็สามารถทำคะแนนนำทีมรองจ่าฝูงอย่างทัพปืนใหญ่ถึงสิบเอ็ดคะแนนครับ โดยที่ผลงานในบ้านของทางฝั่งทัพหงแดงก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับว่าพวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึงห้าเกม ซึ่งในตอนนี้ก็ต่างกันกับทางฝั่งทีมเยือนอย่างสิ้นเชิง เพราะแม้ว่าผลงานในเกมนัดล่าสุดพวกเขาจะเพิ่งเก็บสามคะแนนมาได้จากเกมที่มาเจอกับฟอเรสต์ก็ตาม แต่ถ้าหากเราจะมาดูถึงปัญหาจริงๆของนิวคาสเซิลในตอนนี้ก็น่าจะเป็นปัญหาในแผงแนวรับมากกว่านะครับ เพราะผลงานในสามเกมหลังสุดพวกเขาก็ยังเสียประตูให้กับคู่แข่งรวมไปทั้งหมดถึงเก้าประตู และแม้ว่ากับเรทราคาแฮนดิแคปเอเชียก็ยังคงเปิดให้ทางฝั่งเจ้าบ้านเป็นต่ออยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า อยู่ในตอนนี้ก็ตาม แต่ถ้าดูจากสถานการณ์และความเป็นไปได้ โอกาสที่ทางฝั่งเจ้าบ้านหงแดงลิเวอร์พูลจะเก็บสามคะแนนและยิงผ่านเรทราคากำแพงไม้กั้นไปได้นั้นในเกมนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้สูงเลยครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ อยู่ลิเวอร์พูลชูชัย ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บเด็จประจำวันพุธที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และถ้าพี่เพื่อนใดนะครับมีความคิดเห็นหรือข้อมูลที่อยากแชร์กันเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์หรือแลกเปลี่ยนข้อมูลได้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปของเราได้เลยครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของผมลงแล้ว ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกๆท่านกับเช้าวันใหม่ที่แสนสดใส แล้วเราก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ